เมื่อก่อนนะฮะตอนที่ผมทำทำธุรกิจเกี่ยวพวกพวกเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้ว ผมก็เปิดบริษัทเกี่ยวพวก รับพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยให้กับให้กับบริษัทต่างๆเนี่ย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบ ผมโดนโกงเอ้ยไม่ได้โดนโกงหรอกโดนขโมยเงิน ขโมยไปที่เคยเล่าให้ฟังฮะว่าขโมยไปร้อยกว่าล้านอ่ะ วับหายหมดนะหายไปหมดเลยผมกำลังแบบ ผมกำลังเล่นฟิตเนสอยู่ที่ที่เอสเอ่อที่เอกมัยเมเจอร์เอกมัยกำลังเล่นฟิตเนสเลย กำลังยกเลยเพื่อนโทรมาเป็กเงินหายบอกหึใครหายเท่าไหร่หายหมดเลย ผมนี่แบบหัวใจไปอยู่ตะตุ่มเลยแล้วก็แบบทำไงวะเนี่ยแล้วแล้วค่าใช้จ่ายรายเดือนของ ของพนักงานล่ะแล้ว เอ่อ ค่าใช้จ่ายบ้านเราล่ะแล้วพ่อแม่เราล่ะเอ้ยจะอยู่โอ้โหผมคิดแบบเละเทะเลยฮะหัวผมแบบ ฟูฟูเลยผมแบบเฮ้ยจะทำยังไงต่อวะเนี่ยจะทำยังไงต่อแล้วคือมัน ผมไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจไหมนะคือไอ้ที่หายเนี่ยมันคือหายทั้งหมดเลยผมไม่ได้มี คือเหลือก็คือเหลือแค่แบบเหลือแค่ทรัพย์สินพวกคอนโดนี่นู่นนี่นั่นน่ะแต่พวกนี้มันคือต้องต้องขายไงต้องต้องทำอะไรเพื่อที่จะได้เงินกลับมาแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากแต่หลักๆมันคือ เงินที่หมุนเวียนธุรกิจบริษัทครอบครัวมันอยู่ตรงนั้นหมดเลยซึ่งพอมันหายไปเสร็จเนี่ยผมก็เครียดมากแล้วก็จำได้เลยว่ากำลังเล่นฟิตเนสอยู่แล้วก็ คือ มันรู้สึกว่าแบบ อะไรวะอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีแว็บนึงแบบเฮ้ยคือเหมือนอยากจะด่า ไม่เขาเรียกอะไรอยากจะด่าตัวเอง แล้วก็อยากจะโทษพระเจ้า มันมีความรู้สึกนี้ขึ้นมานะแล้วก็พยายามผมแต่ผมรู้ไงผมรู้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ คือมารมันพยายามจะง้างปากผมอ่ะให้ผมต่อว่าพระเจ้า เหมือนกับที่โยบเป็นถูกไหมฮะ เผอิญว่าผมอ่ะเพิ่งเรียนเรื่องนี้มาพอดีแล้วผมมาจำได้พอดีว่าโอเคผมตั้งสติก่อนนะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าพระเจ้าจะไม่ไม่อนุญาตให้มันเกิดขึ้นมันก็จะไม่เกิดขึ้น ผมเข้าใจหลักการนี้ก่อน ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะฮะไม่ว่าคุณจะโดนเพื่อนโกงโดน คนร่วมงานทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าพระเจ้าจะไม่อนุญาตให้มันเกิดขึ้นมันก็จะไม่เกิดขึ้น if ถ้าถ้านะถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างถูกต้องแล้วมันเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าทุกอย่างมันคือบททดสอบ เพียงแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะจะทำยังไงตอบสนองยังไงสิ่งที่พระเจ้าต้องการคือ พระเจ้าอยากจะรู้ว่าท่านตอบสนองยังไง กับสิ่งที่เกิดขึ้น คือ <coughs> ผมก็ ไม่ด่าพระเจ้า แบบ คือ ไม่รู้นะทุกคนเข้าใจความรู้สึกผมว่าผมแบบอยากจะด่าตัวเองอยากจะถามว่าไอ้โง่เอ้ยทำไมมึงไม่คิดถึงนั่นนี่คือแบบอยากจะด่ามากเลยแต่ผมไม่ทำเพราะผมรู้ว่าผมถ้าผมแช่งตัวเองนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย ผมก็ไม่ทำและผมก็แบบ ออกมาจากฟิตเนสแบบไม่เอาแล้วไม่เล่นฟิตเนสแล้วยังเล่นไม่เสร็จเลยยังเพิ่งเล่นเพิ่งยกไปแค่สามทีเองขับรถออกมาเลี้ยวซ้ายไปที่ไปจอดรถอยู่ที่อะไรนะเอ่อ ปั๊มเชลอยู่ข้างๆตั้งสติ แล้วก็แบบกูจะทำยังไงต่อวะเนี่ย จะไปที่บริษัท แล้วยังไงแล้วคือเงินมันหายไปแล้วแล้วจะไปถามให้น้องช่วยให้โปรแกรมเมอร์เขาช่วยก็ก็ ไม่รู้จะช่วยยังไงจะกลับไปบ้านไปบอกแนทเหรอ หรือเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่าอีกเอาไงดีวะเนี่ย ก็จอดรถสิ่งที่ผมทำคือผมทำยังไงรู้ไหมฮะ ผมเปิดเพลง แล้วผมก็นมัสการพระเจ้า นมัสการพระเจ้าทั้งนั้นที่ความรู้สึก feeling ผมเนี่ยแม่งโคตรไม่อยากนมัสการเลย จริงๆนะมันไม่อยากนมัสการแต่มันทำเพราะแบบคืออย่างนี้ ผมเจอบททดสอบในชีวิตผมนะผมเจอมาเยอะมากแล้วเจอมาเยอะจนแบบมันเป็นอย่างนี้ หากคุณทำธุรกิจแล้วพระเจ้ากำลังเริ่มอวยพรคุณไปเรื่อยๆอ่ะ พระเจ้าจะทดสอบคุณตั้งแต่เลเวลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ไม่มีทางที่คุณทำไปเรื่อยๆแล้วมันอยู่เท่าเดิมนะไม่มีทางที่พระเจ้าเนี่ยทดสอบคุณไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะทำให้คุณวันหนึ่งที่คุณได้รับการอวยพรวันนั้นคุณจะไม่ทิ้งพระเจ้า วันหนึ่งที่คุณแบบได้ทั้งหมดแล้ว คุณจะไม่ไม่หนีจากพระเจ้าซึ่ง ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้แม้ตัวผมเองตัวผมผมเองก็ไม่รู้มีพระเจ้าเท่านั้นที่รู้จักตัวเราดี เราไม่รู้จักตัวเอง วันนี้เราอาจจะบอกว่าผมรักพระเจ้าแหละผมรักพระเจ้าแน่นอนพระองค์อวยพรมาเลยพระเจ้าบอกไม่อะเรารู้ว่าเจ้าคิดยังไง เจ้าต้องผ่านบททดสอบก่อนเพียงแต่ว่า บททดสอบที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็ ทำทุกอย่างตรงกันข้าม อ่า ไม่ด่าพระเจ้าไม่ด่าตัวเองสิ่งที่ทำคือผมสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ร้องเพลงโอ้โหร้องเพลงทั้งที่แบบไม่อยากร้องอ่ะแล้วก็ตะโกนแหกปากอยู่ในรถคนเดียวอ่ะ ร้องไปแบบว่า ร้องเพลงไอ้นี่ สิ่งเดียว ก็ร้องแบบโอ้โหแบบ คือน้ำตาก็ไหลไปอ่ะ ไม่รู้ว่าตอนพูดตรงๆนะตอนนั้นไม่รู้ว่าความรู้สึกคือไหลเนี่ยเพราะว่าเสียใจหรือว่าดีใจ แต่น้ำตามันไหลแต่ก็ร้องเพลงแบบพระเจ้า ไม่อยากจะร้องเลยแต่ต้องร้องแบบไม่อยากถ้าถ้าถ้าอยู่เฉยๆมันจะด่าตัวเองไง แล้วพอร้องไปเชื่อไหมฮะว่าร้องไปสักพักหนึ่งอ่ะ พอเพลงสิ่งเดียวจบ พระคุณของพระเจ้าจบ สักพักหนึ่งก็ เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทำไมทำไมเราเหมือน เหมือนคนไม่ได้ขโมยเงินเลยวะ มันเริ่มมีความรู้สึกเฮ้ยฉันโดนขโมยเงินฉันโดนขโมยเงินเหรอนี่ตอนนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า พอพอเราสรรเสริญพระเจ้าแล้วเนี่ยพระเจ้าเหมือนถอดความกลัว ถอดความรู้สึกนี้ออกไป พอมันออกไปเสร็จปั๊บผมเริ่มมีสติ ผมเริ่มเริ่มติดต่อ เอ่อ support เริ่มติดต่ออะไรให้แบบเพื่อจะแก้ปัญหา โอ้ support นี่ก็ก็ ให้คำตอบดีมากเลยบอกว่าเคสของคุณเป็กนะคะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ไม่สามารถไม่น่าไม่เขาบอกไม่มีทางเอามาได้ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะช่วยติดติดตามและทำจัดการให้เออก็ ผมก็โอเคแหละก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วสุดท้ายผมก็ตั้งสติไปกลับไปที่ บริษัทแล้วก็บอกน้องๆให้ช่วยกันน้องก็ไม่มีใครช่วยได้กลับมาที่บ้านก็เจอหน้าภรรยา ผมมองหน้าแล้วผมก็แบบจะพูดยังไงดีวะเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะพูดเขาแล้วแบบเขาจะแบบเปลี่ยนแปลงร่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือ พี่ลองนึกภาพดิ ถ้าโทษนะครับถ้าผู้ชายทุกท่านมีภรรยานะฮะแล้วถ้าคุณทำเงินหายอ่ะแล้วถ้าภรรยาคุณแบบแบบ กำลังจะรู้เรื่องอ่ะนึกสถานการณ์นั้นให้ดีว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมนี่พูดตรงๆเลยนะ ตีลังกาคิดอ่ะจะพูดยังไงดีให้มันสวยหรูอ่ะแต่มันไม่สวยหรูแล้วแหละ มันก็ต้องพูดอย่างเดียวว่าเงินหายอ่ะแล้วหายไปเท่าไหร่เนี่ยไอ้คำถามต่อไปเนี่ยหายไปเท่าไหร่ หมดเลยอ่ะ คือมันเป็นคำมันเป็นคำตอบที่ผมจะพูดยังไงดีให้มันสวยหรูเนี่ยแต่สุดท้ายขอบคุณพระเจ้าก็คือว่าผมก็ ก็แบบปล่อยให้แบบ ภรรยาอาบน้ำอะไรเสร็จทุกอย่างแบบเย็นๆก่อนให้มันเย็นๆก่อนเปิดแอร์เย็นๆทุกอย่างเย็นหมด แล้วก็แบบ พอแบบจะนอนก็แบบจับมือ ที่รัก เอ่อ นายก็ถามพี่เป็นไรอะไรเงี้ยผมก็บอกว่า เอ่อ เงินโดนขโมย นายก็แบบ เริ่มตา ตอนแรกก็ตาตาตีๆอยู่แหละแต่พักตาตาเบิกก็อะไรนะ เงินโดนขโมยขโมยเท่าไหร่นั่นไงคำถามนี้มาอะไรกันเท่าไหร่ ขโมยเท่าไหร่ ทั้งหมดเลย โอ้โหแบบพอบอกทั้งหมดเลยฮะพี่ทั้งหมดเลยเหรอ ทั้งหมดเลย แล้วก็แบบ dead air ไปประมาณประมาณสิบวิ ผมก็แบบเอาแล้ว ยังไงต่อวะเนี่ยก็ไม่มีเขาไม่พูดเลยเลยนะแต่เขาก็มองแบบมองมองหน้าผมมองหน้าผม มองหน้าผมแล้วสักพักหนึ่งสุดท้ายเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมฮะ หน้าอย่างพี่เนี่ยพระเจ้าไม่ทิ้งพี่แน่นอนพระเจ้าช่วยพี่ โห คือ เขาในพระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าถ้าท่านได้ภรรยาดีก็ได้ของดีใช่ไหมฮะ ภรรยาที่ดีก็ได้ของดีถูกไหมฮะผมพูดตรงเลยว่าขอบคุณพระเจ้าที่ผมมีภรรยาที่แบบมีความเชื่อมากเขาเห็นหน้าผมแล้วเขาไม่ด่าถ้าเป็นคนอื่นคงแบบไอ้โง่ ทำไมมึงบอกพัวอะไรเงี้ยคือมันเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะคือในหัวผมคิดอย่างนี้ไปแล้วไงแบบเฮ้ยผมคงแบบ พัวอะไรเงี้ยแล้วทำไมโง่อย่างนี้ทำไมไม่คิดถึงลูกทำไมแบบ ผมแบบในหัวเป็นอย่างนั้นไปแล้วแต่คือขอบคุณพระเจ้าที่แบบ แนทมองหน้าแล้วบอกว่าหน้าอย่างพี่อ่ะพระเจ้าไม่ทิ้งพี่แน่นอน เพราะพี่ไม่เคยทิ้งพระเจ้าเลยแล้วพี่ซื่อสัตย์กับพระเจ้ามาคือแนทพูดมาจนผมรู้สึกว่า เฮ้ย เริ่มรู้สึกตัวว่าเอ้ยเออว่ะใช่ใช่ ฉันแม่งซื่อสัตย์กับพระเจ้าฉันแบบทำเพื่อพระเจ้าทุกอย่างเลยแล้วมันจะมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้เท่านั้นแหละผมมีความเชื่อเสร็จผมทำไงต่อรู้ไหมครับ อธิษฐานเลยครับโอ้โหอธิษฐานกับแนทคือทั้งคืนอธิษฐานประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอธิษฐานแบบมาแล้วภาษาแปลกๆชาราบาบาบาได้นี่ก็คือแบบรัวมากรัวเสร็จปุ๊บแล้วก็อธิษฐานเลยขอพระเจ้าอธิษฐานว่าพระเจ้า ขอ พระวิญญาณของพระเจ้าหลอมละลายหัวใจให้คนที่ขโมยเงินนั้นเอาเงินมาคืน ขอพระองค์เข้าไปในหัวใจเขาสั่งในนามพระเยซูสิ่งที่ ไม่ได้มาจากพระเจ้าสิ่งที่ทำให้ โดนขโมยเงินนั้น ออกไปจากชีวิตและขอพระองค์ทรงนำทุกอย่างกลับมาพระองค์ทรงกู้คืนอิสราเอลยังไงพระองค์ทรงกู้คืนชีวิตลูกอย่างนั้น ผมสั่งอย่างเงี้ย ทั้งคืนเลยแล้วพอตื่นเช้ามา เอ้ยแล้วผมก็หลับเนาะหลับสบายได้ด้วยนะคือมันแปลกตรงที่ว่าผมหลับสบายปกติมันต้องเครียดนะเพราะอะไรเพราะ มันจะสิ้นเดือนมันก็ต้องจ่ายเงินน่ะพนักงานก็ต้องจ่าย ครอบครัวก็ต้องก็ต้องแบบเขาเรียกนะแม่แบบค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็ต้องมีถูกไหมฮะแต่คือแบบวันนั้นก็นอนหลับสบายแล้วตื่นขึ้นมา จำได้เลยว่า พอตื่นขึ้นมาเสร็จก็ ลงมา จากห้องนอนลงมากันเนี้ยก็แบบเหมือนแบบกอดคอกันมาแล้วก็แบบว่าลงมาแล้วก็แบบอยู่ดีผมก็หัวอยู่ดีผมก็หัวเราะ <laughs> หัวเราะแน่ทำหัวเราะอะไรเออพี่รู้สึกว่ามามันคงอยากให้เราทะเลาะกันเนาะแล้วมันก็อยากให้แบบว่าเราด่ากันแต่เผอิญแบบเราไม่ได้ทำว่ะ <laughs> แล้วเราก็หัวเราะไปหัวเราะไปคือแบบมันมีความมันมีความชื่นชมยินดีอะคือแบบเฮ้ยคือที่จริงมันต้องทะเลาะกันเว้ยที่จริงมันต้องด่ากันที่มันต้องแบบเฮ้ยทำไม เธอทำแบบนี้แล้วทำไมเป็นแบบนี้คือมันต้องทะเลาะกันแต่คือ ผมไม่ทะเลาะกันแล้วผมก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็หัวเราะแล้วก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มารมันทำอ่ะแม่งทำไม่สำเร็จ และ ในที่สุดพอผ่านไปประมาณสามวัน เราทำแบบนี้ทุกวัน ทำแบบนี้ทุกวันนะก็คืออธิษฐาน แล้วก็ไป ที่บริษัทนะฮะไปก็แบบไปหาน้องๆพนักงานก็เหมือนเดิมก็ไปที่บริษัทน้องๆก็รู้น้องๆก็เสียวๆหลังสันหลังอยู่ว่าเดือนนี้บริษัทจะจ่ายตังค์กูยังไงวะเนี่ย เพราะน้องๆรู้กันหมดเลย น้องๆรู้กันหมดเลยทุกคน เพราะผมแบบเขาเรียกอะไรอ่ะผม ที่จริงผมก็ไม่อยากให้รู้หรอกแต่ประเด็นคือ น้องมันเป็นโปรแกรมเมอร์ไงก็ต้องให้แบบให้ช่วยอะไรเงี้ยน้องเขารู้กันหมดเลยผมก็ไปบริษัทก็ ทุกคนก็แบบหน้าตึงๆพี่เป็กจะทำยังไงต่อ ในหัวผมคิดแล้วจะจ่ายแล้วกูจะได้ตังค์ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วก็ผ่านไปสามวันขอบคุณพระเจ้ามากๆพอผ่านไปสามวันจำได้เลยว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ ไปที่โบสถ์เนี่ยผมก็ไปโบสถ์ปกตินะครับวันนั้นพี่แชมป์เทศผมก็ไปโบสถ์โอ้ไปโบสถ์เสร็จพี่แชมป์เข้ามากอดเลย เข้ามากอดผมแล้วก็ตบหลัง ไม่เป็นไรนะ ในใจผมว่าก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ในใจลึกๆอ่ะคือคือลึกๆของผมนะลึกๆเลยอ่ะ ผมก็แบบพูดตรงนะฮะ มันผมไม่ได้เป็นพระเจ้าอ่ะผมก็กลัว แต่พอ พอพี่แชมป์บอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระเจ้าจะช่วยยังไงแต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อและผมวางใจว่าพระเจ้าไม่ทิ้งผมเหมือนที่แนทบอก แล้ว อพอแบบผ่านไปในวันอาทิตย์ อยู่ดีคนที่ขโมยเงินเนี่ยก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะโพสต์ประกาศว่าแบบจะคืนเงิน ผมก็แบบฮะ แล้วเงินที่ขโมยไปเนี่ยของผมเนี่ยคือสิบ คือสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินทั้งหมดเงินทั้งหมดโดนขโมยไปพันกว่าล้าน ใช่ผมเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ในนั้น แล้วเขาบอกว่าเขาจะเขาจะคืนเงินวันจันทร์ผมก็แบบ ขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลแบบว่าโอ้โหแบบน้ำตาไหลแล้วแบบขอบคุณพระเจ้าคือแต่ก็คือในใจลึกมันจะคืนจริงเหรอวะ คือจริงว่ามันจะคืนมึงเอาตังค์กูไปแล้วมันจะมาคืนพี่ลองนึกภาพดิถ้าผมเอาเงินยัดไว้ในกระเป๋าอะแบบสักร้อยล้านแล้วมันอยู่ข้างหน้าโบสถ์อะแล้วมันมีมอเตอร์ไซค์ขับมา พี่นึกภาพว่าเขาเอาไปแล้วเขาจะกลับมาคืนไหมเฮ้ยพี่เงินแม่งเงินแบงค์แบงก์กาโม่อะมาคืน คือมันไม่ใช่เงินปลอมมันคือเงินจริง แล้วแล้วคือแบบเขาบอกเขาจะคืน ผมก็แบบ ลึกๆก็แบบเฮ้ยมันจะคืนเหรอวะเออแต่ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรเราอธิษฐานแล้วเฮ้ยหรือว่าวันนั้นเราอธิษฐานไปบอกให้วิญญาณของพระเจ้าเนี่ยเข้าไปสัมผัสหัวใจเขาแล้วให้เขากลับใจวะ เฮ้ยหรือใช่วะ ก็เลยแบบกลับไปก็แบบเอาอีกก็อธิษฐานบอกอีกว่าขอพระวิญญาณของพระเจ้าเข้าไปเปลี่ยนใจ ชโลมหัวใจให้เขาหัวใจเขาละลายออกมาแล้วเขาต้องแบบยอมเราอะไรเงี้ยคืนตังค์ แล้วพอวันจันทร์ บ่ายสามจำได้เลยเขาบอกคือเขาเขียนแล้วว่าบ่ายสามนะเขาจะเขาจะเอ่อเอ่อคืนกลับมา transfer เงินกลับมาทุกให้กับทุกคน บ่ายสามจำได้เลยว่านั้นตอนบ่ายสองผมไปนัดเจอกับพี่ๆที่โดนขโมยเงินกัน แล้วก็แนทก็ไปด้วยแล้วก็ไปจอดรถที่จามจุรีสแควร์ แล้วผมก็จำได้เลยว่าขับรถไปก็ไปกับแนท ไปกับแนทเสร็จแล้วก็แบบเราก็แบบมือก็จะเย็นๆหน่อยเพราะมันจะถึงบ่ายสามแล้วไงไม่ไม่รู้ว่ามันจะคืนมาหรือเปล่า แล้วก็แบบพอไปจอดรถเสร็จแล้วก็แนทก็บอกว่า เอ่ออธิษฐานกันเพราะว่าอธิษฐาน พออธิษฐานเสร็จปั๊บลืมตาขึ้นมา แนทก็แบบก็ร้องไห้เลยบอกว่าร้องไห้ทำไมพี่พี่ดูสิคือแนทเขาคืองี้ผมมาไปจอดรถใช่ไหมฮะแล้วเราก็อธิษฐานเสร็จแล้วก็แนทก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ชี้ไปข้างหน้า นึกสภาพคือ คือรถที่มันจอดอยู่ในชั้นจอดรถนะฮะแล้วมันมีแบบ ช่อง ที่แบบจะมองไป มันเป็นแบบโบสถ์นะฮะเป็นไม้กางเขนตรงเป๊ะเลยนะ คือแนทบอกว่านี่คือสัญญาของพระเจ้าเพราะเมื่อกี้แนทอธิษฐานว่าหากวันนี้เราจะได้เงินคืนขอพระองค์แบบว่า บอกอะไรบางอย่างให้หมายสำคัญอะไรบางอย่างพอแนทลืมตาขึ้นมาเห็นเลย ผมก็แบบโหตกใจน้ำตาไหลเลยคือแบบคือพี่เข้าใจไหมผมจะไปจอดตรงอื่นมันก็มองไม่เห็นน่ะมันต้องจอดตรงนี้เท่านั้นถึงจะเห็นเท่านั้นน่ะแล้วผมไม่ได้นัดแนะว่าต้องมาจอดตรงนี้ แล้วเราก็มั่นใจเลยนะมั่นใจเลยว่าแม่งคืนแน่นอนแล้วก็พอบ่ายสามเสร็จเขาก็โหคืนแบบ ฟึบฟับฟึบฟับคืนกลับมาจนแบบเงินครบหมดเลย สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า